คนคนคนสร้างแบบ
หัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผสมมือ
ผสมมือครับผม
ไปมันอัดได้เก้าสิบ
ทำบั้งไฟท่อสองนะครับ
อัดเก้าสิบเอา
หลวงปู่ครับโปรโมเตอร์
สปอนเซอร์
อัด ท่อสอง ไว้ใส่ประเพณีครับบางเทื่อออกสนาม
แมนครับ ใส่ประเพณีอีสานบ้านเฮา ก็ได้ม่วนครับแต่ละปีนะ ไม่ได้เฮ็ดหลายนะครับ ปีละสองสามบั้ง
ท่านเลยสูตรนี่
โอ้ มันหลายมันหลายเจ้าเลยครับ
สาม อันนี้
สามเจ้าบ่ได้ครับคนละสูตร
อันนี้ ด้านสิบครับอันนี้
ครับ
สูตร ด้านสิบอันนี้สิบเครื่อง
อันนี้สิบเอ็ดครับ
อันนี้สิบเอ็ด
เดี๋ยว นี่ครับกำลังผสมนะครับ
เดี๋ยวจังออกไปบล็อกครับบล็อกอยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้าครับผมเดี๋ยวเบิ่งตอนจูดว่าพี่ร่องมือบ่เฮา
ไม่ลองตัว
คือไปร่องอยู่แท่นบ่เฮา
ลองอยู่นี่แหละ
บ้าเสียดายมือแต่แท่นเขาเพิ่นก็สิร่องคือเก่า
เอ อลองจังไดกับพ่อโยงมือข้อมือหัวเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่า
เดี๋ยวเด้อให้เข้ากันก่อนนะครับละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ
ผ่านไม้สะขางนะครับชุดนี้
สะพางสะพางฮูริง
พอแล้วเข้ากันละ
เอ้า ตอนนี้ได้กู
เทส
สิบเอ็ดนะครับอันนี้ทานสิบเอ็ด
ผ่าน คิว ซี บ่ล่ะ
แม่นครับ กำลังสินำเขายูเครนนะครับสูตรนี้
มือลำตัว
ไม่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 
<laughs>
มันเป็นร้อยแค่กิ่งมาใส่บ่นี่
ไอ้ คนก็อีกมันบ่ทันเข้ากันเด้เดี๋ยวนี้
งอนครับเพิ่น
ยังขาวๆอยู่น่ะ
เบื้องไหนครับเนี่ยขี้เกียจอัดเขาบังคือเก่าครับไม่ต้องห่วง
เป็นขี้เกียจเม็ดใหญ่นะครับลำตัวเนี่ย
ไม่ได้ตำเลยนะครับนี่ทุบทุบทุบแล้วเอาเลยครับ เฮาบ่ได้ตำนะครับนี่เฮาบดเอา
ครับเดี๋ยวออกไปบล็อกครับบาดนี้ ใส่ถุงออกไปครับบาดนี้ เฮ็ดบั้งไฟเด้อไว้เฮ็ดบั้งลั่นเด้อ
ออกตาเพชรที่โอ้มันอัดไม่ได้ มา
ถึงบล็อกแล้วครับ บล็อกช่างอ้วนเด้อนี่ พอแล้วมันบานแล้ว
อาจจะได้อยู่นะครั้งนี้นะ
กูไม่แห้ง
ซุ่มหัวครับซุ่มหัว
ไป จับเฮาดูโอ้ยเอ็มเนี่ยถึงยกขึ้นมาเบื้องนะแล้วก็หมุนเสื้อนี่หรอวะนี่
<laughs> มันมีเปลี่ยน โอ้มีเคยจับแต่คือแต่บางอย่างเลย โอ้เห็นบ่เจ้าฝีมือเขาเยอะนะ
มา มานี่
อืม
ตั้งแบบ คิดถูกฟัง
เอาหัวสีหยังน่ะ สีน้ำเงินบ่ มา
นุ่มบ่พี่
อืม เข้าบล็อกตัวแทงเข้าไป แทงฝาเข้าไป
โอ้โหเทียบไทยแลนด์เลยนี่ น้ำเงินนะ
คือว่าคือว่าใหญ่คุยแล้วแต่ตัวเป็นพี่น้องเดียววะ
เนี่ยครับ
เขาเราเป็นลุงโตวะ
เนี่ย
โอ้แต่เดี๋ยวพี่น้องมาใหญ่ด้วยเนี่ย อย่าแบบ โอ้ยเดี๋ยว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 เปิดปากกามันก่อน มันคือทางไงวะ
พร้อมอัดครับพร้อมอัด เป็นยังทางแบบ
ไปจะงุ้มต่อครับบ้างที่สอง
เลือดขาเดี๋ยวเนี่ย เราจะเตรียมไว้หรือเปล่า แค่มันมีเลือดหาเดียวนะไหม ถ้าเราเสือกจอกสองมันแล้วมันละที่เลือดหาเดียว เสื้อสามบะ
สามสามสัตว์มือคอ
โอเคงามบาดนี้
อืม
โอ้เดี๋ยวคุยไม่กว่าเนี่ยได้เห็น
<laughs> รอดูบาดคลอดไปแล้ว บางครั้งเนี่ยเขาตักใส่ถุงไม่ได้ถุงละขีดถุงละขีด
อืมเขาสร้างเลย
งาน
มันมามันคือฐานสร้าง
มันไม่ได้เวลาขนาดนั้น
แล้วคือตัวก็พี่สร้างมาเอาเนาะเอฟเป็นถุงไปถุงมาจะไหว มันจะไม่ได้ห่วงกะน้ำหนักเนาะ
เออ ไม่ได้ก็เอาเธอละกระป๋องนะ
นั่นเลยเอาลวด
ช็อตสุดท้ายแล้วครับใช้เถือดแล้ว เถือดเท่าแล้ว
คลอดแล้วครับคลอดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ดี
คลอดแล้วครับบ้างแรก หัวโปโป กิโลบาทเดียวไปไปล้างน้ำ
มุดลงช้าเลย
โอ้โอ้งามอยู่เนาะ
แม่น
มันมีจะลืมทหารน่ะมือคอหันแห้งโคตรเอา
หัวโยกเป็นสาย
เอาซี่หุ่นก็แบบนี้แหละ
ฮะ
เอาซี่หุ่นกันแบบเดียวกันเลย
แม่นบ่
โหแบบนี้เลย
เดียวครับกำลังไป
<laughs>
แอมมา มาขึ้นตาสร้างไป
หน้านี้พอยาว มามาพันเอาเยอะแยะ
ดูน้ำหนัก
น้ำหนักก่อนชกครับ หก หกหก
หกโลหกครับ อาดลาด
มันคอมันแห้งมันมีได้หลุดเห็นไหม
แมน อาด